نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده، نحن كلنا على خطر. نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านนะครับ สิ่งที่ท่านนบีสอนให้เรารักษา เป็นสิ่งที่ถือว่ามีคุณค่าสำหรับชีวิตอย่างมากเหลือเกิน ครั้งก่อนนี่คุยกับพี่น้องว่าสิ่งประเสริฐที่ท่านนบีบอกเอาไว้เนี่ยมีหลายประการก็พยายามจดนะครับแล้วก็ หาทางทำ แล้วก็ตอกย้ำบ่อยๆแล้วก็ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้เราคงอยู่ในสภาพที่ประเสริฐเหล่านั้น วันนี้อีกสักครั้งหนึ่งที่จะพูดในหัวข้อที่ใกล้เคียงกัน เพราะว่ามันมีสิ่งหลายประการที่ท่านนบีสอนให้เราเนี่ยรักษาสิ่งเหล่านั้นเอาไว้ เช่นรักษาอามานะห์ รักษาน้ำละหมาดนะ รักษาในเรื่องของสุขภาพนะ รักษาอามันซอและนะแม้ว่าจะน้อยแต่ทำอยู่สม่ำเสมอนะสิ่งที่ท่านนบีสอนให้เรารักษาเนี่ยมีหลายประการแต่ว่า ประเด็นสำคัญก็คือพวกเราเนี่ยคิดเอาเองว่าจะรักษาอะไรให้แก่ชีวิตคิดเอาเอง เช่น เราคิดว่าโอ้ทรัพย์สินเนี่ยต้องรักษาต้องสะสมต้องกอบโกยต้อง แสวงหาเอาไว้เยอะๆอันนี้เอาแบบมาจากใครอะพี่น้อง เอาแบบมาจากใคร ตำแหน่งเนี่ยโอ้ไม่ได้ต้องรักษาเอาไว้แม้ว่าจะหมดความสามารถที่จะทำหน้าที่ในตำแหน่งที่มีอยู่เนี่ย ต้องไม่ได้ต้องรักษาเอาไว้เก้าอี้นี่ต้องรักษาเอาไว้ เอาแบบอย่างมาจากใครอะพี่น้อง ปัจจุบันนี้มีมัสยิดจำนวนมากทีเดียวนะครับที่อิหมัมเนี่ยหมดสมรรถภาพแล้วในการทำหน้าที่ ถามว่า รักษาเอาไว้ทำไม รั้งเอาไว้ทำไม นี่คือสิ่งหนึ่งที่รู้สึก ปวดใจมากๆกับการที่มัสยิดบางแห่งเนี่ย มีผู้นำที่เรียกว่าอิหมัมแล้วก็หมดสมรรถภาพในการทำหน้าที่แล้วรักษาเอาไว้ทำไม ผมชื่นชมเลยนะครับมีเพื่อนที่ประเทศจีน ประเทศจีนเนี่ยมีมุสลิมจำนวนเยอะนะ แล้วก็ มีอิหมัมที่เป็นตัวอย่างนะครับเท่าที่เพื่อนเล่าให้ฟังเนี่ยมีอิหมัมที่เป็นตัวอย่างที่ ผมประทับใจมาก อิหมัมเนี่ยเมื่อเขารู้ตัวว่าเขาแก่ชราลงแล้ว อายุมากแล้วมองหาโอ้เด็กคนนี้เพิ่งจะจบกลับมาเนี่ย เรียกมาคุยเรียกมาร่วมงานเรียกมาเพื่อที่จะให้ขึ้นบรรยายบ้างขึ้นคุตบะห์บ้างพอมองดูแล้วแววคนนี้เนี่ยนะเป็นผู้รู้ด้วย แล้วก็ทำหน้าที่ได้ดีด้วย อิหมัมมัสยิดนั้นเขาลาออกเลย ลาออกแล้วก็แต่งตั้งให้เด็กหนุ่มคนเนี้ย ที่ มีกำลังวังชามีความคิดมีความรู้มีความสามารถแล้วก็มีอะไรอะไรหลายอย่างที่จะทำหน้าที่เป็นอิหมัมก็ให้เด็กคนนี้มาเป็นอิหมัมแทน ส่วนตัวเองก็เลื่อนถอยหลัง จะว่าถอยหลังก็ไม่ได้เลื่อนขึ้นเพื่อที่จะไปเป็นที่ปรึกษาคอยเป็นพี่เลี้ยงให้แก่อิหมัมคนนี้โอ้โหสุดยอด แล้วเขาก็พัฒนา มัสยิดของเขาได้อย่างดีเลย นะครับแล้วเด็กก็ได้รับคำชี้แนะจากอิหมัมคนเดิม แล้วก็ได้อะไรนะเอาความรู้ความสามารถของตนเองที่ไปเรียนมาจากต่างประเทศเนี่ยนะครับจบมาทางด้านศาสนาด้วยก็มีเวทีแล้วก็มีหน้าที่ทำอัลลอฮฺอักบัรดีมากแต่มาเทียบที่บ้านเราแล้วเนี่ยเราคิดเอาเองหมดเลย ต้องรักษาเนี่ยทรัพย์สินมีมากๆต้องรักษาเอาไว้ตระหนี่ถี่เหนียวเอาไว้กอบโกยเอาไว้ ตำแหน่งก็ต้องรักษาเอาไว้รั้งเอาไว้ทั้งที่หมดสมรรถภาพแล้วต้องรักษาเอาไว้ ความหรูหรานะโอ้รักษาเอาไว้ เอาแบบอย่างมาจากใครล่ะพี่น้องเอาเยี่ยงอย่างมาจากไหน จากกระแสสังคมใช่ไหม นะครับแล้วก็รักษาสิ่งนั้นเนี่ยเอาไว้อย่างมั่นคงเลยเอาแบบอย่างมาจากกระแสสังคมเอาแบบอย่างมาจากตะวันตกแต่สิ่งที่ท่านนบีได้สอนให้เรารักษาเนี่ยมีตั้งเยอะแยะ คิดที่จะเอาสิ่งที่ท่านนบีสอนเอาไว้นะเอามารักษาเอาไว้ที่ตัวของเราเนี่ยได้ไหม ถ้าไม่รู้ก็ต้องเรียน เรียนแล้วไม่เข้าใจก็ต้องซักถาม ว่าเราจะรักษาสิ่งใดที่ท่านนบีสอนให้เรารักษา เอามาดูหะดีษบทนี้นะครับว่า ท่านนบีส่งเสริมให้เราเนี่ยรักษาอะไร ในชีวิตของเรา แล้วก็มันก็จะเป็นประโยชน์กับเราเนี่ยนะ ทั้งในโลกดุนยาและก็โลกอาคิเราะห์ดุนยาก็มีความสงบสุขทางด้าน จิตใจ โลกอาคิเราะห์วันตายเนี่ยแหละเป็นวันที่เขาจะพบกับความสุข เป็นวันที่เขาพบกับความสุขอย่างแท้จริงเริ่มต้นจากอัลลัมบัรซัก อันนี้ได้พูดคุยกับพี่น้องไปแล้วนะครับ ท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอาบีฮุซัยล นะครับได้กล่าวว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวอย่างนี้หะดีษบทนี้บันทึกโดยท่านอิหม่ามอบูดาวูดนะครับ ท่านนบีบอกว่าตับบันลิซะฮับวัลฟิดดะห์ หลังจากนั้นท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอบีฮุซัยลินเนี่ยนะครับ ก็ได้ไปกับ เพื่อนคนหนึ่งของเขาแล้วก็ไปหาท่านอุมัรอิบนุคอตตอบ นะครับ แล้วก็เมื่อไปเจอกับท่านอุมัรอิบนุคอตตอบก็ชวนกันไปหาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พอท่านนบีพูดเอาไว้ทิ้งประโยคนี้เอาไว้แล้วก็ไม่ได้อธิบายอะไร ตับบันแปลว่าความวิบัติ เราเคยอ่านสุเราะห์ตับบัตใช่ไหมตับบัตยาดาอบีละฮะบีวะตับ มือทั้งสองของอบูละฮับจงพินาศ เราเคยอ่านสุเราะห์นี่ตับบันตับบันนี่หรือตับบัตนี่นะครับคือความพินาศความวิบัติ จะเกิดขึ้น กับบุคคลที่สะสมเงินสะสมทอง กับบุคคลที่สะสมทรัพย์สินความวิบัติจะเกิดขึ้นแก่คนเหล่านี้ ถ้าสะสมแล้วจ่ายซะกาตไม่มีปัญหาสะสมไปเลยสะสมแล้ว ได้ยินว่าใครเดือดร้อนช่วยเหลือเอาสะสมไปเลยไม่มีปัญหาไอ้อย่างเนี้ยมีเยอะๆดีคนจนๆคนเดือดร้อนคนที่ทุกข์ยากก็จะได้รับการช่วยเหลือ ถ้าเป็นคนที่ รู้ที่จะบริหารทรัพย์สินอย่างไรเอาสะสมได้ แต่ที่ท่านนบีได้บอกเอาไว้ตรงนี้ก็คือ ขอความวิบัติขอความพินาศให้แก่ผู้ที่สะสมเงินทอง ซึ่งท่านอับดุลลอฮ์บอกว่าฉันได้ยินอย่างนี้แล้วฉัน นะครับกับเพื่อนของฉันอีกคนหนึ่งก็ไปหาท่านอุมัรอิบนุคอตตอบ และพวกเราทั้งสามคนก็พากันไปหาท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พวกเราก็ถามท่านรอซูลว่ายารอซูลุลลอฮ์โอ้ท่านรอซูลุลลอฮ์กอลุกะตับบันลิซะฮะบิวัลฟิดดะติมาซานัดดะคิร ที่ท่านบอกกับพวกเราว่าความวิบัติความพินาศความเสียหายอันใหญ่หลวงจะเกิดขึ้นกับบุคคลที่สะสมทองคำสะสมเงิน แล้วเราจะกักตุนอะไรเราจะเก็บรักษาอะไร รักษาเงินรักษาทองกันเอาไว้นี่นะความวิบัติจะเกิดขึ้น ตรงนี้มีคำอธิบายจากบรรดาอุลามะบอกว่าหมายถึงบุคคลที่เก็บเงินเก่ากอบโกยกักตุนเอาไว้ โดยที่ไม่บริหารไปตามสิ่งที่อัลลอฮ์ได้ใช้ บริหารไปตามสิ่งที่อัลลอฮ์ใช้ก็คือถึงปีมาต้องจ่ายซะกาต ได้รับข่าวว่าคนอื่นเดือดร้อนคนนู้นเดือดร้อนโรฮิงญาเดือดร้อนพี่น้องซีเรียเดือดร้อนกับเสียสละพอประมาณที่เขาสามารถจะเสียสละได้ช่วยทั้งนู้นทิ้งช่วยทั้งนี้ทิ้งคนข้างบ้านคนในสังคมคนสุเหร่านู้นคนกำปงนู้นช่วยเหลือช่วยเหลือเท่าที่เราสามารถจะทำได้คนเหล่านี้ไม่มีปัญหาไม่มีความวิบัติเกิดขึ้น เพราะแน่นอนมาลาอิกะฮ์จะมาขอดุอาต่ออัลลอฮ์ด้วยว่าอัลลอฮุมมะอะตีมุมฟิกอนคอลาฟาโอ้อัลลอฮ์ได้โปรดให้ทดแทนอันมากมายสิ่งทดแทนโอ้อัลลอฮ์ได้โปรดส่งทินทดแทนผลตอบแทน เพิ่มพูนขึ้นให้แก่คนที่บริจาค อันนี้ไม่มีความวิบัติ ทีนี้ ทั้งสามคนนี้ก็สงสัยก็ไปถามท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า เราจะสะสมอะไรสะสมเงินสะสมทองเนี่ยความวิบัติจะเกิดขึ้นเราจะสะสมอะไร ฟะกอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านรอซูลก็กล่าวแนะนำสองเรื่องด้วยกันเอาเถอะที่สามเรื่องด้วยกันสามเรื่อง รักษาสิ่งนี้เอาไว้ให้ดีนะทรัพย์สินเนี่ยไม่ต้องไปรักษามากนะทำตามหน้าที่แล้วกันนะ อย่าไปรักษาด้วยความคิดของตัวเองอย่าไปรักษาทรัพย์สินเก็บทรัพย์สินเอาไว้ด้วยการบริหารที่มาจากการคิดของตัวเองต้องเอาแบบของอัลลอฮ์ต้องบริหารมันไปตามสิ่งที่อัลลอฮ์ได้วางแนวทางเอาไว้สิ่งที่อัลลอฮ์ได้บอกเอาไว้ในอัลกุรอานสิ่งที่ท่านนบีได้แนะนำไว้ในหะดีษของท่าน สามข้อที่ท่านนบีสอนให้เรารักษานั้นก็คือหนึ่งลิซานันซากิรอน รักษาลิ้นที่รำลึกถึงอัลลอฮ์อยู่ตลอดเวลาอัลลอฮ์รักษาเอาไว้ให้ดี พี่น้องรักษาง่ายไหม ง่าย ต้องลงทุนอะไรหรือเปล่าไม่ต้องลงทุน ต้องไปเช่าตู้เซฟในธนาคารเก็บไว้หรือเปล่าไม่ต้อง อยู่กับเรานี่แหละลิ้นที่ เปียกช้ำอยู่กับการรำลึกถึงอัลลอฮ์รักษาลิ้นประเภทนี้เอาไว้ให้ดี พี่น้องพยายามทำให้เกิดความเคยชินนะ ขับรถก็ซิกรุลลอฮ์ ก่อนจะนอนก็ซิกรุลลอฮ์ นั่งฟังบรรยายก็ซิกรุลลอฮ์ กินข้าวในใจก็ซิกรุลลอฮ์ ทำงานในออฟฟิศซิกรุลลอฮ์พยายามนะไอเนี่ยท่านนบีสอนให้เรารักษาสภาพเช่นนี้อยู่ตลอดเวลาเพราะอัลลอฮ์รักมากบุคคลที่อยู่ในแต่ละวันเนี่ยลิ้นเนี่ยเปียกฉ่ำเปียกฉ่ำอยู่กับการรำลึกถึงอัลลอฮ์เปียกฉ่ำอยู่กับการศอลาวาตให้แก่ท่านนบี พยายามหน่อยพี่น้องครับตรงนี้พยายาม ข้อที่สองวะกอลบันชากิรอน หัวใจที่นึกขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ตลอดเวลา กินข้าวเสร็จอย่างน้อยอัลฮัมดุลิลลาห์ มนต์การสรรเสริญทั้งหลายขอบคุณอัลลอฮ์ ดื่มน้ำเสร็จอย่างน้อยก็อัลฮัมดุลิลลาห์ พอได้นั่งพักอัลฮัมดุลิลลาห์ พี่น้อง ขอบคุณอัลลอฮ์แบบนี้เนี่ยนะบอกตรงๆว่าอยู่ในสภาพที่อัลลอฮ์รักมากและอัลลอฮ์ก็จะให้สิ่งดีเนี่ยเพิ่มพูนกับชีวิตของเราอย่างมากมายทำสิครับพี่น้อง เนี่ยสมมุติว่าทำงานเนี่ยอย่างเช่น ผมเองเนี่ยทำหน้าที่เป็นฝ่ายที่ทำบัญชีให้แก่ที่วามี่ พอปิดบัญชีเสร็จเรียบร้อยปั๊บปิดงบของเดือนนี้เสร็จเรียบร้อยปั๊บเนี่ย อัลฮัมดุลิลลาห์ เพราะว่าบางทีมันปิดงบไม่ลงตัวเนี่ยบินเบินอะไรต่างๆยังได้จากเพื่อนไม่ครบปวดหัวเหมือนกัน ตามบินตามอะไรบินตามมาแล้วบินใบนี้ใช้ไม่ได้ต้องตรวจอยู่ตลอดเวลา ตัวเลขนี่คลาดไม่ได้เลยแม้แต่สตังค์เดียวนะ ปิดบัญชีปุ๊บ ยอดคงเหลือเท่าไหร่ไปกดเงินในธนาคารมันต้องตรงกันน่ะ สัก50สตางค์สัก25สตางค์สักบาทนึงเนี่ยมันคลาดกันไม่ได้เลยบางทีปวดหัวเหมือนกันพอทำเสร็จเรียบร้อยแล้วอัลฮัมดุลิลลาห์ยอดมันตรง อัลฮัมดุลิลลาห์ ต้องอัลฮัมดุลิลลาห์อยู่ตลอดเวลาพี่น้องขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาละอินชะกัรตุมละอาซีดันนะกุมเมื่อเจ้าขอบคุณ ข้าจะเพิ่มพูนให้อย่างมากมาย ขอบคุณต่ออัลลอฮ์พี่น้องทุกอย่างที่เราทำสำเร็จทุกอย่างที่เป็นความดีแล้วที่เราได้รับมา ขอบคุณอัลลอฮ์อยู่ตลอดเวลาเลยพี่น้อง ขับรถมาถึงบ้านอัลฮัมดุลิลลาห์ไม่มีอะไรเลยตำรวจไม่เรียกแล้วก็ไม่ได้เกิดอุบัติเหตุแล้วก็ขับมาถึงบ้านแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยอัลฮัมดุลิลลาห์ ผมเนี่ย ใช้รถคันเก่าเลยนะรถมันเก่านะบางทีสตาร์ทไม่ติดโอ้โหปวดหัว บางทีขับไปแล้วโอ้โหอะไรอะความร้อนขึ้นอ้าวหม้อน้ำมันรั่ว อะไรต่างๆเหล่านี้ มาตอนหลังพอ นึกจะสตาร์ทรถสตาร์ทติดปั๊บอัลฮัมดุลิลลาห์รถมันติด พอขับออกไปพอเปิดแอร์อัลฮัมดุลิลลาห์แอร์เย็น พอขับไปถึงที่ปั๊บโอ้หม้อน้องหม้อน้ำไม่รู้อัลฮัมดุลิลลาห์ ต้องพยายามนะพี่น้องทำอย่างนี้อยู่ตลอดเวลาเลย สองอย่างแล้วนะที่ท่านนบีสอนให้เรารักษาเอาไว้ก็คือลิ้นที่รำลึกถึงอัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์ขอบคุณต่ออัลลอฮ์อยู่ตลอดเวลาข้อ3นี่นะซาวญะตันตุอีนูอาลัลอาคิเราะห์ ภรรยาที่ ช่วยเหลือท่าน ในงานของโลกอาคิเราะห์ ภรรยาที่เตือนเราภรรยาที่บอกเราภรรยาที่ปลุกเราละหมาดภรรยาที่ อะไรล่ะ ส่งเสริมให้เราและหาทางให้เราเนี่ยทำงานเพื่อโลกอาคิเราะห์ภรรยาแบบนี้ต้องรักษามากๆ พวกเรารักษาภรรยาแบบไหนโอ้แต่งตัวสวยดูแล้วหน้าตาสวยสูงยาวขาวโปร่ง นะครับ บางคนโอ้โหได้ภรรยามาสวยมากๆเลยคิ้วพม่าในตาอินเดียหน้าอกมาเลเซียสะโพกฮาวายบั้นท้ายสวีเดนอัลลอฮ์ รักษาเหลือเกินเนี่ยแบบนี้แต่ว่าภรรยาคนนั้นไม่เคยเลยที่จะปลุกละหมาดอินนาลิลลาฮ์วะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนเพราะนั้นข้อที่3นี่นะถ้ามีภรรยาแล้วปลุกละหมาดภรรยาที่ส่งเสริมให้เราทำความดีเพื่อโลกอาคิเราะห์ภรรยาแบบนี้รักษาเอาไว้ให้มากๆนะครับ วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده.